ก็คือคนสเปนนะคะทานอาหารอยู่ที่ ห้าถึงหก มื้อต่อวันนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YuyeeinSpain ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะพบกับยี่สเปนนะคะ วันนี้ยี่จะมาเล่า แปด เรื่องสุดแปลกนะคะ ที่ยี่เจออยู่ที่ประเทศสเปนนะคะ มาเล่าให้เพื่อนฟังนะคะ แต่อยากจะบอกไว้ก่อนว่า เพราะว่ายี่เนี่ยไม่เคยมาที่แถบๆนี้เลยนะคะ ที่โซนยุโรปหรือโซนประเทศสเปนนะคะ มันเลยกลายเป็นเรื่องสุดแปลกสำหรับยี่นะ แต่สำหรับคนอื่นที่มาเที่ยวอยู่แล้วนะคะ หรือไปเที่ยวแถบๆนี้อยู่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องทั่วไปนะคะ เอาเป็นว่าเชิญรับชมได้เลยค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะก็คือเรื่องการทักทายนะคะ โดยที่จะมีการหอมแก้มนะคะ ทางขวาแล้วก็ทางซ้ายก่อนนะคะ โดยที่ผู้หญิงเนี่ยจะหอมแก้มทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ เวลาพบเจอกันนะคะ ส่วนผู้ชายเนี่ยก็จะอยู่ที่ความสนิทนะคะ โดยที่อาจจะมีการจับมือกันนะคะ หรืออาจจะเอาแก้มเนี่ยแตะแก้มกับผู้ชายอีกคนนึงนะคะ ทั้งนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งทั้งการอ่าสวัสดีทักทายนะคะ หรือการลากันค่ะ เรื่องที่สองนะคะคือคนสเปนนะคะทานอาหารอยู่ที่ ห้าถึงหก มื้อต่อวันนะคะ โดยที่เริ่มต้นที่มื้อเช้านะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดโมงเช้านะคะ ก็จะทานอยู่ที่กาแฟนะคะ พวกแซนด์วิชเล็กน้อยนะคะ จะทานเบาๆนะคะ เพราะว่าจะมีต่ออยู่ที่ช่วงสายนะคะ อยู่ที่ประมาณเวลาอยู่ที่ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับตอนเช้านะคะ โดยที่คนสเปนบางคนนะคะ จะไม่ทานมื้อเช้า แล้วก็คือจะทานมื้อสายเลยนะคะ ก็จะเป็นพวกกาแฟนะคะ โบคาดิโยนะคะ หรือจะเป็นพวกแซนด์วิชอะไรต่างๆอีกทีนึงนะคะ มื้อต่อไปนะคะจะเป็นมื้อเที่ยงนะคะ มื้อเที่ยงของเขาก็จะทานอยู่ที่ประมาณบ่ายสองนะคะ ซึ่งมื้อเนี่ยจะเป็นมื้อที่ใหญ่มากๆของเขานะคะ เขาค่อนข้างที่จะทานเยอะในมื้อนี้นะ อาหารก็จะจัดเต็มไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีมื้อต่อไปอีกทีนึงก็คือจะเป็นอาหารว่างก่อนช่วงเย็นนะคะ ก็จะอยู่ที่เวลาอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะทานเล็กๆน้อยๆเป็นอาหารว่างไป แต่คนสเปนบางคนก็จะไม่ทานนะคะในตรงนี้นะ มื้อสุดท้ายนะคะจะเป็นอาหารเย็นนะคะ เนื่องจากว่าเขาทานกันมาระหว่างวันเยอะเนาะ อาหารเย็นของเขาเนี่ยก็จะทานอยู่ที่ประมาณสามทุ่มนะคะ ดังนั้นอาหารเย็นสองสามทุ่มของเขาเนี่ยก็จะทานไม่เยอะค่ะ ทาน แค่พอให้ไม่หิวไม่หิวก่อนก่อนนอนก็แค่นั้นเองค่ะ จริงๆเนี่ยมันก็จะมีอีกมื้อนึงนะคะ ก็คือจะเป็นทานพวกเบียร์แล้วก็กับแกล้มเล็กน้อยนะคะ แต่ทั้งนี้เนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะ คนไทยเนี่ยอาจจะฟังว่าตกใจเฮ้ยทำไมเขาทานเยอะจังเขาอ้วนไหมคนที่นี่เขาได้เห็นเขาก็ไม่ได้อ้วนนะคะ เขาก็ไม่ได้ทานครบทั้งห้าหรือหกมื้อหรอกค่ะ เขาก็จะทานตามตามเวลาที่เขาคิดว่าเขาควรจะทานนะคะ แต่ถ้าถามว่าแตกต่างจากไทยไหม มันก็แตกต่างเรื่องว่าเขาจะจัดสรรเวลาว่าควรที่จะทานเวลาไหนเวลาไหน แต่คนไทยเนี่ยเพื่อนคนที่ไต้หวันเขาเคยบอกว่าไม่ต้องแปลกใจไปหรอก เพราะว่าอยู่ที่ไทยเนี่ยทานทั้งวันอยากทานตอนไหนก็คือไปซื้ออาหารมาทานเลย เพราะว่าร้านมีเปิดทั้งวันอยู่แล้วค่ะ เรื่องที่สามนะคะก็คือเรื่องของห้างสรรพสินค้าแล้วก็ร้านค้าต่างๆนะคะของที่นี่เนี่ยเขาจะหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะหรือหยุดทุกวันเทศกาลของเมืองนั้นๆนะคะดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่อาจจะไปเที่ยวในเมืองเล็กๆนะคะตามแบบนี้ที่ยี่อยู่นะคะก็จะเห็นว่าเขาก็จะปิดทุกวันอาทิตย์หรือตามเทศวันหยุดตามเทศกาลนะคะแต่ถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆหรือเป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเขาก็จะเปิดในส่วนของวันอาทิตย์หรืออาจจะเปิดตามเทศกาลบ้างนะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของพวกร้านค้าร้านขายยาหรือจะเป็นในส่วนของร้านอาหารนะคะบางร้านบางส่วนนะคะเขาจะหยุดเป็นเวลานะคะเขาจะไม่ได้เปิดทั้งวันเหมือนอยู่ที่บ้านเรานะคะดังนั้นเนี่ยก็ต้องศึกษาข้อมูลหรือดูข้อมูลดีๆว่าจะไปซื้ออะไรตอนไหนและเป็นเวลาที่เขาเปิดด้วยหรือเปล่านะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยร้านที่เราเห็นเปิดตลอดนะคะที่แถบนี้เนี่ยก็จะเป็นร้านของคนจีนนะคะซึ่งแทบจะไม่ไม่หยุดเลยอะค่ะตามที่เห็นนะคะ เรื่องที่สี่นะคะคือรถหยุดให้คนข้ามตรงทางม้าลายนะคะจริงๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติทางสากลทั่วไปนะคะที่ต้องหยุดตรงทางม้าลายนะคะแต่ทีนี้เนี่ยยี่อาจจะอยู่เมืองไทยมานานนะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอเหตุการณ์ประมาณนี้นะคะทั้งนี้เนี่ยก็แล้วก็เวลาคนข้ามทางม้าลายเนี่ยเขาก็จะไม่รีบวิ่งข้ามเหมือนเวลาคนไทยวิ่งข้ามถนนนะคะเขาก็จะสามารถที่จะเดินชิวๆได้ถ้าเขาอยู่ตรงทางม้าลายนะคะยี่ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเรื่องนี้มันมันอาจจะไม่แปลกสำหรับคนอื่นนะแต่มันรู้สึกว่าประทับใจสำหรับเราค่ะแต่จริงๆเนี่ยตามที่ศึกษาเนี่ยก็คือน่าจะเป็นเพราะว่ากฎหมายของที่นี่เขาค่อนข้างที่จะแรงในการขับรถชนคนที่ข้ามถนนทางม้าลายด้วยอีกทางหนึ่งค่ะ เรื่องที่ห้านะคะเวลาคนสเปนเขาเจอกันนะคะเขาเนี่ยก็อาจจะพูดเสียงดังนะคะไม่ว่าจะอยู่ตามสถานที่ต่างๆพวกร้านอาหารนะคะตามถนนหรือว่าตามรถไฟนะคะทั้งนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะพูดกันเสียงดังบางคนเนี่ยเขายังพูดไม่จบอีกคนนึงเขาพูดแทรกนะคะไม่รอให้คนนี้เขาพูดจบนะแต่ทั้งนี้เขาไม่มีการโกรธกันหรือไม่ได้ทะเลาะกันทั้งสิ้นนะคะซึ่งยี่เวลายี่ไปยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยยี่ก็มองเออมันก็เป็นเรื่องแปลกมันก็เป็นเรื่องที่ดีแบบนึงค่ะ เรื่องที่หกนะคะก็คือมีการเปลี่ยนเวลานะคะทุกเดือนอ่าทุกปลายเดือนมีนาแล้วก็ปลายเดือนตุลาคมนะคะโดยจะเปลี่ยนให้ช้าหรือเร็วอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงนะคะทั้งนี้เนี่ยสำหรับคนที่เคยมาเที่ยวบ่อยๆหรืออยู่แถบแถบยุโรปโซนนี้อยู่แล้วนะคะมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะแต่สำหรับยี่เนี่ยซึ่งอ่าอยู่ที่ไทยมาประมาณสามสิบกว่าปีนะคะแล้วก็ไม่เคยที่จะศึกษาในส่วนของเรื่องภูมิศาสตร์ตรงนี้เลยดังนั้นเนี่ยเวลายี่มาอยู่ที่เนี่ยในปีที่แล้วครั้งแรกนะคะยี่ก็เลยแบบเห็นว่ามันเป็นเรื่องแปลกดีนะคะที่มีการเปลี่ยนเวลาทุกปีตลอดเวลาตลอดเลยค่ะ เรื่องที่เจ็ดนะคะเรื่องเกี่ยวกับการเปลือยนะคะของที่นี่นะคะก็คือไม่ว่าจะอยู่ที่ทะเลนะคะก็จะเปลือยท่อนบนนะคะหรือว่าอยู่ที่ตามยิมนะคะในห้องแต่งตัวของผู้หญิงนะคะซึ่งเวลาเขาอาบน้ำเนี่ยเขาก็อาจจะถอดตั้งแต่ ล็อกเกอร์แล้วก็เดินไปห้องอาบน้ำเลย แล้วก็อาบน้ำเสร็จเนี่ยก็มาเช็ดตัวอยู่ที่ล็อกเกอร์ ซึ่งก็ยังเปลือยอย่างนั้นเลยนะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องปกติของที่นี่นะคะ นี่ก็เคยได้ยินมาบ้างว่าคนที่คนโซนยุโรปนะคะเขาก็จะมีการเปลือยพวกนี้เป็นปกติอยู่แล้ว แต่ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่ายี่ก็ไม่เคยเห็นตรงๆนะคะ พอมาที่นี่ครั้งแรกเวลาเห็นครั้งแรกเนี่ยก็จะแอบแบบ ตกใจนิดนึงนะคะ แต่ก็อายอายอายเองนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยพออยู่ไปนานๆแล้วก็เริ่มชินนะคะ แต่ก็ยังไม่กล้าที่จะต้องเปลือยอย่างนั้นเหมือนกับคนอื่นค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะ เรื่องที่แปดนะคะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับรถบัสรถเมล์นะคะ ซึ่งที่ยี่เห็นนะคะ ที่นี่คือเขาเวลาขึ้นเขาก็ขึ้นประตูหนึ่งนะคะ แล้วก็เวลาลงก็ลงอีกประตูหนึ่งนะคะ เวลาขึ้นเขาก็จะขึ้นไปแล้วก็แตะบัตรแล้วก็จ่ายให้กับคนที่คนขับรถเลยนะคะ โดยที่ไม่มีกระเป๋ารถเมล์นะคะ แล้วก็เวลาลงเขาก็จะลงอีกประตูหนึ่งนะคะ ซึ่งยี่มองว่ามันเป็นการที่มีระเบียบดี มันอาจจะไม่แปลกหรอก แต่มันก็เป็นระเบียบและยี่ก็ชอบดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของราคาเนี่ยก็เป็นราคาเดียวนะคะ ทั้งขาไปขากลับนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปใกล้แค่ไหนก็ราคานี้ ไม่ว่าคุณจะไปไกลแค่ไหนก็ราคานี้ ซึ่งก็ สำหรับคนงกๆอย่างยี่นะ ถ้าเดินกันไปแค่สถานีดึงอย่างเงี้ย ยี่ก็เดินไปดีกว่า ยี่จะไม่ยอมเสียตังค์ไปอยู่แล้วค่ะ จบไปแล้วนะคะกับ แปด เรื่องสุดแปลกสำหรับยี่นะคะ ที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสเปนนะคะ ซึ่งบางเรื่องมันก็ไม่ได้แปลกหรอก แต่มันเป็นเรื่องที่ยี่รู้สึกว่าอ่ายี่ชอบและยี่ก็ประทับใจนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะเป็นยังไงบ้าง เพื่อนที่อยู่แถบๆยุโรปหรืออยู่ต่างประเทศที่ไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยนะคะ มีอะไรแปลกใหม่สำหรับคนไทยบ้างไหมนะคะ สามารถที่จะเล่าสู่กันฟังอยู่ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังมาจนจบเลยนะคะก่อนจากกันไปนะ อย่าลืมกดคอมเมนต์ กดไลค์ แชร์ กดติดตาม YuyeeinSpain ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Adios.